สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่บูธของกลุ่มธุรกิจ Building and Infrastructure หรือเรียกสั้นๆว่า B&I นะครับผม ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่ในอุตสาหกรรม ก่อสร้างอาคารและสาธารณูปโภคของบริษัทดาวประเทศไทย ซึ่งคอนเซ็ปต์ของเรานะครับก็คือ Green Buildings for Better Living นะครับ โดยเป็นการรวบรวมเอาผลิตภัณฑ์ นวัตกรรม โซลูชัน และความเชี่ยวชาญจากหลาย ๆ แผนกมารวมกัน เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง ที่มีทั้งแบบพร้อมใช้ และวัตถุดิบเคมีภัณฑ์หลากหลายชนิดครับ เช่นโพลียูรีเทน ซิลิโคน อะคริลิก และอื่น ๆ อีกมากมายนะครับ โดยที่เราได้แบ่งกลุ่ม การใช้งานออกเป็น 3 กลุ่มหลักนะครับ ได้แก่กลุ่ม Airport Seaport ที่เรามีผลิตภัณฑ์นะครับที่ใช้ได้ตั้งแต่ตัวอาคารจนกระทั่งถึงพื้นรันเวย์ เช่นกลุ่มวรคอนะครับที่ทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อน และผลิตภัณฑ์ Main Coat Primal Emulsion รวมถึง Silicone Insulation Sealant ซึ่งจะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการกันความร้อนให้กับตัวอาคารทำให้อาคารสามารถประหยัดพลังงานได้มากขึ้นนะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มถนนและสะพาน ที่จะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Fast Track ที่เป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดคาร์บอนฟุตปรินต์ในการผลิต และเพิ่มประสิทธิภาพของสีจราจรครับผม กลุ่มสุดท้ายนะครับคือกลุ่มอาคารและตึกสูงนะครับ ซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์หลากหลาย ที่ครอบคลุมการใช้งานทุกส่วนของอาคารนะครับ เช่น Aquaset ที่ทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อน และงานกระจกที่มี Dowsil Green Sealant นวัตกรรมตัวใหม่ และ Diamond Lock Eco Ground และ Traffic Deck ที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพให้วัสดุที่ทำพื้น ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเราได้พัฒนาขึ้นมาโดยคำนึงถึงความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นหลักทำให้สามารถตอบสนองคอนเซปต์ Green Building ได้อย่างเต็มที่ครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราได้นำนวัตกรรมบางส่วนมาจัดแสดงเพื่อให้รายละเอียดเพิ่มเติม โดยผมจะขอแนะนำตัวแรกนะครับคือ EcoGround และ Aquaset ซึ่งทางคุณสุรการจะเป็นคนให้คำแนะนำในลำดับถัดไปครับผม
สวัสดีครับ ผมสุรการคันธวงศ์ Account Manager ของดาวประเทศไทยนะครับ วันนี้ขอเสนอนวัตกรรมที่เรียกว่า Eco Ground Eco Ground เป็นคำที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างคำว่า Eco ซึ่งแปลว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และคำว่า Ground ที่แปลว่าพื้น โดยวัสดุ Eco Ground ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้มีความปลอดภัยต่อสุขภาพ มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยวัสดุประเภทนี้ได้ถูกนำมาใช้กับพื้นประเภทยางเป็นหลัก เนื่องจากต้องการความยืดหยุ่น นิยมใช้มากในลู่วิ่ง สนามกีฬา และสนามเด็กเล่น ซึ่งต้องการการรองรับแรงกระแทกอย่างสูงนะครับ ซึ่งปลอดภัยและสะดวกสบายต่อผู้ใช้งาน ปัจจุบันสารเคมีที่นำมาใช้ในกระบวนการผลิตพื้นยาง มีปัญหาที่เกิดขึ้นมากมาย ได้แก่ กลิ่นที่มีความรุนแรงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีที่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่มีการใช้งานไปสักระยะ นอกจากนั้นยังพบว่ามีโลหะหนักที่เกิดการปนเปื้อนในกระบวนการก่อสร้าง ซึ่งนวัตกรรม EcoGround เทคโนโลยีอะคริลิกสูตรน้ำทางเลือกได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ สารระเหยต่างๆ มีกลิ่นอ่อน และนอกจากนั้นก็ยังมีความคงทนของสีสันและมีความสวยงาม พร้อมทั้งยังปราศจากสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ EcoGround ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อนวัตกรรมที่ยั่งยืน มีความปลอดภัยตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงกระบวนการก่อสร้าง เพื่อให้เป็นคุณประโยชน์แก่สังคมและความยั่งยืน สินค้าตัวถัดมาก็คือ AquaSet เทคโนโลยีการผลิตฉนวนกันความร้อนบ้านเราในปัจจุบัน นิยมใช้ฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์เป็นหลัก ซึ่งฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์ที่นิยมใช้ในกระบวนการผลิต หลังจากที่ผลิตแล้วมีการปลดปล่อยสารฟอร์มาลดีไฮด์ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ติดตั้งและผู้ใช้งาน ดาวจึงได้มีการพัฒนา AquaSet Technology ขึ้นมา โดยปราศจากสารที่เป็นฟอร์มาลดีไฮด์มีความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีอะคริลิก ดังนั้นจึงปลอดภัยต่อผู้ใช้งานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม AquaSet ได้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้กับผลิตภัณฑ์ฉนวนกันความร้อนได้หลากหลายรูปแบบ ลำดับถัดไปขอเชิญทุกท่านพบกับผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม coating โดยคุณสุภาพรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเล็กสุภาพรนะคะ ในส่วนของ Dow Coating Material หรือเราเรียกสั้นๆว่า DCM นะคะ เราจะมีนวัตกรรม 2 แบบที่เรามานำเสนอในวันนี้นะคะ นวัตกรรมแรกก็จะเป็นตัว Water Based Binder นะคะ ชื่อว่าตัว Fast Track มันจะเป็น binder ที่เราเอาไปทำสีจราจรนะคะ Water Based สีจราจรตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อดีที่ว่ามันจะแห้งตัวได้เร็ว แล้วก็มีความคงทนสูง เมื่อเทียบกับ Water Based Binder อื่นๆในตลาด แล้วถ้าเกิดว่าเราเทียบมันกับตัว Solvent Base นะคะ มันก็จะใช้พลังงานน้อยในการ formulate ถ้าเกิดว่าเป็นสี Solvent Base เนี่ย มันจะแบบต้องเอาไปต้มอะค่ะ เวลาเราไปทำสีจราจรเนี่ยมันจะยุ่งยากมากในการใช้งาน อันนี้มันจะใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้ตัว binder ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะลดปริมาณการใช้ไทเทเนียมไดออกไซด์ลงไปถึง 50% แล้วก็จะลดปริมาณการใช้ binder ของตัวมันเองเนี่ยลงไปอีก 30% สามารถใช้น้ำแทนได้ แล้วก็ใช้แคลเซียมคาร์บอเนตแทนได้นะคะ โดยที่คุณสมบัติยังคงทนอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มันก็สามารถที่จะ hold glass bead ตัวนี้นะคะ ได้นานทำให้ค่าการสะท้อนแสงเนี่ยมันจะสูงเวลาเราขับรถไปใน ความมืดอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเห็นเส้นจราจรได้ชัดเจนก็จะเน้นเรื่องของ safety ฉะนั้นตัว Product ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของลดการปล่อยคาร์บอนไปในชั้นบรรยากาศ แล้วก็เรื่องของ safety ค่ะ นวัตกรรมตัวที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นตัว Bio-based Binder Bio-based ตัวนี้เนี่ย วัตถุดิบที่เอามาทำมันเอามาจากพืชอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้รับ Certify จาก USDA เป็นสถาบันที่อเมริกานะคะ ว่าเป็น Bio-based Product เมื่อเราเอานำไปใช้ทำเป็นสีทาภายใน มันก็จะเป็น low VOC ค่ะ ก็มีสารระเหยต่ำ Green on แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีในการ ดูดซับสารพิษที่เป็นฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ convert ให้มันกลายเป็นไอน้ำ ซึ่งเราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า Forma Shield ค่ะ เป็นเทคโนโลยีสำคัญของทาง DCM นะคะ ถ้าสนใจ Product เพิ่มเติมก็สามารถที่จะสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Polyurethane ค่ะ คุณเจริญค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจริญถิ่นประบาลนะครับ Senior Sales Specialist Polyurethane Business นะครับ วันนี้ผมอยากนำเสนอในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมที่ยั่งยืนของ Polyurethane Business นะครับ Product แรกเราอยากจะเสนอสินค้าชื่อ Diamond Lock นะครับ เป็น Flooring Adhesive หรือว่าเป็นกาว PU ถามว่าในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นอาคารที่อยู่อาศัยหรือว่าอาคารพาณิชย์ ต่างใช้พื้นผิวที่แตกต่างกัน ตามจุดประสงค์การใช้งาน ความยากหรือความท้าทายของผู้ใช้งานคือ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ากาวที่เราใช้ ถูกประเภทหรือว่าเหมาะสมกับพื้นงานหรือเปล่า Dow ได้คิดค้นนวัตกรรม หรือว่าผลิตภัณฑ์ชื่อ Diamond Lock ซึ่งมีความโดดเด่น ในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะอย่างแรกนะครับ ในปริมาณที่เท่ากัน Diamond Lock สามารถใช้ได้ในพื้นที่งานมากกว่า 20-30% นะครับ อย่างที่ 2 คือใช้งานง่าย อย่างที่ 3 คือ ใช้ได้หลายพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็น ไม้เทียม ยาง ไม้ หรือว่า จะเป็น indoor หรือว่า outdoor เป็นกาวประเภท one component หรือว่าไม่ต้องมีส่วนผสมใช้ตัวเดียวได้เลย แล้วก็มีความคงทน ไม่มีสารระเหย รวมถึงเป็นมิตรกับธรรมชาตินะครับ และโดยสำคัญได้รับการรับรองจาก LEED ว่าเป็นนวัตกรรมสีเขียว หรือว่า Green Building ซึ่งเป็นนวัตกรรมแห่งอนาคตสำหรับกาวโพลียูเรเทนสำหรับ flooring ครับผม และไม่เพียงเท่านั้น เรามีอีกสินค้าอีกหนึ่งตัวก็คือ Traffic Deck นะครับ Traffic Deck คือสเปรย์โพลียูเรเทนหรือว่าโพลียูเรเทนสำหรับพ่น สำหรับ เทคโนโลยีสำหรับ coat ผิว ในทุกๆสภาพผิวเพื่อต้องการความทนทาน ความ มีประสิทธิภาพในการป้องกันสินค้า หรือว่าป้องกันพื้นผิวของเรานะครับ ข้อดีของโพลียูเรเทน Teflex Deck ก็คือสามารถ coat ได้ทุกสภาพผิว เพิ่มความแข็งแรง ความทนทาน เหมาะสำหรับพื้นผิวที่ต้องการใช้งานโดยสภาวะพิเศษ อย่างเช่น ต้องการป้องกันแรงการกระแทก การเสียดสี หรือว่าจะเป็นป้องกันการซึมผิวของน้ำ Teflex Deck สามารถใช้ได้งานได้ทุกประเภท ผลิตภัณฑ์นี้สามารถใช้งานได้ทุกพื้นที่ผิวทุกๆประเภท อย่างเช่น ท่าเรือที่ป้องกันการสึกกร่อน ป้องกันการสนิม และรวมถึงการกันกระแทก รับน้ำหนักได้เยอะ หรือไม่จะเป็นลานจอดรถ ที่ มีน้ำหนัก จอดบนพื้นผิว ไม่มีรอย crack นะครับ หรือว่าจะเป็นพื้นที่ทั่วไป ป้องกันการซึมน้ำผ่านลงตึกนะครับ โดยเทคโนโลยีนี้เป็นมิตรกับธรรมชาติ ไม่มีสารระเหย และเป็น product ที่ปลอดภัย แล้วเรามาดู product ผลิตภัณฑ์ต่อไปจากทาง ทีมซิลิโคนของเราทางด้านนู้นนะครับ
สวัสดีครับ พงศธรรักยศจากกลุ่มธุรกิจซิลิโคนในงานก่อสร้างและอาคารสูง หรือ High Performance Building ครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันนี้ธุรกิจก่อสร้างปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศสูงถึง 39% นะครับ ถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นรวมกันนะครับ ทางดาวเข้าใจปัญหานี้นะครับ และอยากจะพัฒนาธุรกิจก่อสร้างและอาคารสูงให้ยั่งยืนนะครับ ทางดาวก็เลยมีโครงการพิเศษที่เรียกว่า Carbon Neutral Silicone in Building Facade นะครับ ความหมายก็คือว่าซิลิโคนเมื่อผลิตผ่านโปรแกรมนี้นะครับสำหรับใช้ในงานอาคารสูงนะครับ จะมีการปล่อยค่าคาร์บอนที่เป็นกลางนะครับ ปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือก๊าซคาร์บอนเข้าไปในชั้นบรรยากาศที่น้อยลดลงเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเป็นศูนย์เลยนะครับ โครงการนี้ประกอบด้วยสินค้า 3 ประเภทนะครับที่ใช้ในงานอาคารสูง ประเภทที่1นะครับซิลิโคนงานโครงสร้าง ประเภทที่ 2 ซิลิโคนกันรั่วซึม ประเภทที่ 3 ซิลิโคนสำหรับงานกระจกกันฉนวนครับ ความพิเศษของโครงการนี้อยู่ที่ว่านอกเหนือที่จะเป็นรายแรกในโลกนะครับที่มีโครงการในลักษณะนี้ ทางเรานะครับยังใช้ซิลิโคนที่มีคุณภาพสูง ได้รับการยอมรับโดยเฉพาะในทวีปยุโรปนะครับมีการการันตีว่าซิลิโคนของดาว เมื่อใช้แล้วสามารถอยู่คู่อาคารได้มากถึง 50 ปีเลยทีเดียวครับ ท้ายที่สุดนะครับพิเศษจริงๆ โครงการนี้ได้รับการตรวจสอบและรับรองนะครับจาก สถาบันที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับในเรื่องของ Carbon Neutrality หรือความเป็นกลางทางด้านคาร์บอน สถาบันและ Certificate อันนี้เราเรียกว่า PAS 2060 ครับ โครงการนี้จะมีการ launch อย่างเป็นทางการนะครับปลายปี 2022 นี้ครับ
และทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนของนวัตกรรมที่ทางดาว ได้คิดค้นและพัฒนา สำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้างและสาธารณูปโภค ที่น่าจะแสดงให้เห็นได้ว่าทางดาว มีความพร้อมที่จะตอบสนองต่อความท้าทายใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ให้วัสดุใช้งานได้นานขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น ลดการใช้ทรัพยากร มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยคำนึงถึงการทำธุรกิจแบบยั่งยืน ตั้งแต่วัตถุดิบ กระบวนการผลิต จนเป็นผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญของบริษัท และเราพร้อมที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วน ในการพัฒนาธุรกิจเพื่อความยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นในอนาคตครับ ขอบคุณครับ